สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
แมวได้สู้คนโก้เทนอ
ช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะ
อีเมะนั่งนี่เด้อลูก
ก็ลุยงานกันต่อนะคะ ช่วงบ่ายเนาะก็พี่ไทโซ่นะคะ ก็กำลังต่อระบบไฟภายในบ้านนะคะ ให้แม่เปาเนาะ
จำอยู่ปุ่นนะเด้อไฟนะ
นะ
อีเมะมาแล้วอีเมะมาแล้ว
นะ
อีแม่อยู่
เปิดเลย
เออเบิ่งลูกเกลียดมาเด้อพี่น้องเด้อ
อีเมะ
เจ้าใส่
นี่แหละหนูก็อยากให้ต่อให้ไปในครัวหนูแบบนี้แหละ
อีเมะกับใส่อีเมะแม่นบอกให้อีเมะเอาผ้าให้บอก
ไหน
ครับ
ถ้ามีโอกาสก่อนมีโอกาสก่อน
เอามีดให้มาจะเป็นหยังลูก
ฮะ
อ้าว
ใครไม่ต่อย
ต่อแบบนี้แหละอยากให้ต่อแบบนี้แหละในครัว
ขึ้นแล้วลงไม่ได้
เออ
แต่มีโอกาสก่อน
เออเดี๋ยว
เพราะว่าตอนนี้หนูยังไม่พร้อม
เมะให้
พร้อมพร้อมเรื่องอะไรเรื่องเงิน
จ้ะ
เมะก็รีบเอาให้เลย
เรื่องเวลา
เพราะว่าหนูยังไม่พร้อมนะนะ หนูก็เลยต้องลากสายไฟไปสายไฟมานะพี่น้องนะก็ไม่อุยโย
อะไรกัน
เอาอยู่ไปเฮ็ดให้โจ้นะเด้อเบาเทโจ้เด้อ
ทำอะไร ทำอะไรไอ้ที่ที่ทาง
เอ้ย
ทำไมต้องทำเสียงดังขนาดนี้
คือตกใจ
โจ้ยังบ่มีไฟเลยอยู่บ้านนะ
อันนี้อันนี้ทำไมต้องลอกออกแบบนี้นะพี่
มันเยเข้าท่อไม่ได้
มันแย่เข้าท่อไม่ได้ก็เลยลอก
อืม
ใช่
อันนี้เอาไปทำประโยชน์อะไรได้บ้าง
เอาไปให้ห้าวตากผ้า
ออกไป
อู้เอาไว้ไปมัด อันนี้ดีกว่า มัดไว้มัดโน่นนี่นั่นดีกว่า
ปกติมัน มันเป็นสายเดียวไงมัน
มันต้องใช้สายแบบไม่มีแบบนี้เหย่ท่ออะ
อ๋อที่เป็นสีฟ้าสีเขียวนั่นใช่ไหม
อันนี้เหรอ
นี่เป็น
อืมนั่นแหละ
อันนี้เหรอ
สาย BF เนี่ยปกติมันสาย TW
อันนี้เอาขึ้นรถไว้นะหนูจะเอาไว้ไปมัดโน่นนี่นั่น
เชิญ
อะไรคือนู่นนี่นั่น
อันนั้นอันนี้นะไง
อ๋อ เอาละ
โอ้ยมัดมันก็ยืดไปยืดไปเนาะ
ยืดไปยืดมาก็สร้างมันแล้ว
อู้ยมัดไม่แน่นนะ ถ้ายืดไปยืดมาไม่แน่นเอกเอ้ยจะเป็นสั่งไฟบ่ลูกบ่
บอครับ
ฮะ
บอแม่นครับ
บ่แมน
สร้างโสะ
สร้างซอกบ่เออ
อ๋อนิ่มแท้เนาะนี่นะดังคว้างควางควางควางพี่ไทโซ่คะ
ถามทำไมจ๊ะ
วันที่สามสิบเอ็ดนี้จะได้เจอกันแล้วเท่าเป็นจังไดคะ
เหรอเข้ามาด้วยเหรอ
รู้สึกยังไงแน่
โอ้ยก็ดีใจเลย
แย่แล้ว
ดีใจเลย
อันเพลงที่หนูร้องนี้รับได้ใช่ไหมคะ
โอ้ย
รับได้บ่
บ่แม่ไม
แม่ห่าง
่ ไม่ห่างหรอ
อืม
ดูไม่ไม่แล้วได้หมดเลยบ่าวดิโซ่เลยไม่เลือกหรอก ตอนนี้ไม่เลือกแล้ว
โอ้ยขอยอีดูเจ้าได้หำเลยขอยสงสารเจ้า
พี่ไทโซ่นี่เป็นคนเล่ห์เหลี่ยมเยอะพี่น้องไม่รู้จะเชื่อใจได้ไหมนะ
คนหลายเหลี่ยมเนาะ
โอ้ผมเป็นคนจริงใจนะบอกให้นะ
ฮะ
จริงใจ
แต่พูดนะน่ารัก แต่ใจไม่รู้นะ
โอ้โหเหมือนกันแหละ
เราก็ยังอ่านใจไม่ออกนะว่าเป็นคนยังไง
โอ้โห ผมนี่
สงสัยปากไปแบบหนึ่งใจไปแบบหนึ่งเด้อ
ใจอย่างหนึ่งปากอย่างหนึ่งหรือเปล่า
ไม่ใช่ผมเป็น
คนแบบนี้นะเจ้าอย่าหลอกเขาเด้อ
ผมคนตรงไปตรงมา
อย่าหลอกกันเด้อ
อืม
อย่าหลอกกันเด้อ
เชื่อเถอะไว้ใจได้
ขอย่านเด้
ระบบไฟนี่ใกล้เสร็จหรือยังพี่
เอก เอกเจ้าที่ได้พี่สะใภ้
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วใช่ไหม
ไปบ้านเนาะเอกเนาะ
จำเมียงก็จบแล้ว
เจ้าที่ได้พี่สะใภ้ไปอยู่บ้าน
อืม
โอ้ได้แล้วจากเล่ามาอยู่บ่จัก
เนาะ
มาอยู่นี่บ่ได้ดอก มาอยู่นี่มีแต่ไปตกอี
เออไม่ได้ดอก
ครับ
หยังก็ยิงนกตกเบ็ดเขาเอิ้นมา
บอก
อืมไม่มีอาชีพบ่
อืม เขาบ่มีที่ไร่ที่นาน่ะแหมเขาไปพาไปอยู่บ้านเจ้าของอะดีแล้ว
พาไปอยู่บ้านเจ้าของเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
เฮ้ยอะ นี่ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย โอ้ย
โว้
อุ้ยยุ้ย
แล้วตาย
ย
คิดไปการ
แล้ว
คิด
ไกล
โอ
ไปไก้ลแล้วขนาดนั้นแล้วเนาะ
ย
ห่วย
มาแพง
ส่งเสริมได้นี่นะส่งเสริมได้ลูกเลย
ถ้า ถ้าเป็นหนูนะมีคนมาพูดแบบนี้นะหนูคิดจริงจังเด้อ
อืม
เออ
ถ้าเป็นยายจะมานั่งเฝ้าอยู่นี่ทั้งวัน
เนาะ
อืม
เออ นี่
หิวน้ำก็ตักน้ำให้กิน
นี่ป้าใส่พิมพ์มาเลย เนาะ
แม่ฟ้าใสไปเลือกตั้ง
เนาะ
อยากน้ำก็เอาน้ำให้กิน
อ่าพี่น้อง
เออ
หิวไหมเทา
เดินระบบไฟก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
ก็บอก
แม่นบ่เท่าบ่
เออ หิวแล้วเทายืนขึ้นไปให้
อืม สวย
แม่นจ้อ
นี่ทั้งห้องน้ำนะแล้วก็ในบ้านเนาะ
มาถ่ายคลิปให้ก็ได้ยอดได้เลย
อ่าเป็นไงบ้างนี่ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมซ่อมแซม เอ้าทำไมมันขู่ลงหลานนั่นน่ะ
ฮะไหน
เศษอิฐที่เหลือใช่ไหมน่ะ
อ๋อคอยเอาไม่วางเฉยๆยังไม่ได้ใส่ปูนอ่าโอเคเรียบร้อย
อ๋อ เอามูเจ้านี่เก่งอีหลีเนาะเฮ็ดอันก้อนอิฐงำลงไปก็เป็นเนาะ
ได้ได้หมดไม่มีปัญหา
น้อย
อืมพี่น้องเอ้ยใส่ใส่เปลี่ยนไหม
น้อย นี่ดิ
อ๋อ
เป็นไม้ตัวนี้เห็นไหมมันผุพังนี่
อืมมันผุเนาะโอเค
อืม เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะพี่น้อง สุดเจ๋ง
เดี๋ยวไหนเดี๋ยว
นะแม่ฟ้าสายแจวค่อยนะโจ้หิ้วมานะ
ร้อนร้อนร้อน
ฮ้อนขนาดเนาะ
ไปไปเดินสายซ่อม ไป
ไปเดินสายที่ไหน
นี่ไง
ไป
ไป
อ่ะในที่สุดใน FC ก็เอ่อเราซ่อมห้องน้ำของเปลี่ยนไม้ที่ปลวกกิน
อืม
ออกแล้ว เอาอันใหม่ เนื่องด้วยอ่ะไม้แข็งมากเลย ตอกไม่เข้าก็เลยต้องเอาสว่านเจาะเจาะนำแล้วก็ตอกตะปู
สว่านมาเจาะ แล้วก็ตอกตะปูเข้าไปทีหลัง
ใช่ โอ้โหมันร้อนมากเลย
ร้อนตับแลบเขาเรียก
ร้อนมากเลย ไปไหนอ๋อโอเค
ไปพ่อไปเลยเด้อของแม่จะจบคลิปแล้วไหม
เดี๋ยวเอ่อเออเอาไปไปนะไหมไปไหม
ไปสิ อ่านี่นะ
เอาฝากวางไว้นี่ก่อนนะ
แม่น้องฟ้าใสก็กำลังปาดมะม่วง
ไปแกป้าอยู่ แขนฉันกินกระโจมเลยแหละ
ว่าแล้วก็ไป
ไปใส่ละ
อาม
โอ้
เจียญะ
อือหืออืมหวานเนาะ
ย่อยถึงหูเขาได้ลูกพี่
ก็ยาหาอาบน้ำมาแล้วนะ
ไปถูให้กันน่ะอาบน้ำกัน
แซ่บบ่บัดนี้ โจจะพาจำเฮานะคือเขาจำสองคนเขาสิ
อื้อหื
บ่
อืม
อ
เอามาเห็น
เขาลงพร้อม
เอา
ยัง
กัน
คือมีหันหน้าเสื้อเดียว
ยัง
ยังสั้น
พี่ไดโซ พี่ไดโซมานั่งทางนี้จะได้หันหน้าใส่กันเร็วๆมันจะได้เป็นช้างชน
มันเป็นไร
อ่านั่ง
กัน
อ่ะ
จ้ะ
ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้พลอยได้วิวตรงนี้
แม่เปาเอ้ย
โอ้เจ้าได้วิวหมองนี้
ยังวันนี้
เอาเอาเอา
เอามาฝ่ายผู้แคนนะ
มีดูอะไรกัน
เนี่ย
แกเอาแม่แกเอา
คือกับเตี๋ยว
เออ
พี่บ่าวพี่
แตก
เออ
บ่าวรักษาภาพพจน์หน่อย
เออจะแตกแล้วจะแตก เออ
พี่บ่าว
เจ้าต้อง อ่าเป็นเทพบุตรจะมาอี้อ้าไม่ได้เลยเจ้าต้องรักษาภาพพจน์หน่อย
เจ้าจะมาแต๋วแตกแบบนี้ไม่ได้ อืม จะเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วไม่ได้ได้แบบนี้เนาะ
มันไม่ได้เลยมันเสียภาพพจน์เลย
โอ้ ลูกพี่ค่อย
แม่ว่าใส่เจ้ารับได้บ่
จัก
รู้ไหมเมื่อคืนนี่เก็บไปฝันด้วยนะ
โอ้ยอย่าไปพูดถึงความฝันนั้นเลย
ข่อยยึกนักกี้กระเดียมติ
ไปไหน
แกฝันแกฝันเลอะเทอะมากเลยพูดไหมให้พูดเลยไหม
เออ
เอาวะเอา
ไม่ต้องพูดไหม
อะไรยัง
บ่ต้องเว่าบ่ต้องเว่าขี้เดียดไหม
พูดไหมความฝันเมื่อคืนเนี่ย
อืมพูดเถอะ
กล้าบอกเขาไหม
พูดเถอะ
พูดเถอะ
พี่บ่าวเทโซ่น่ะแกฝันว่าแกได้กันกับผม
พูดเถอะ
ใช่ แกบอกว่าแก แกแกนั่นแหละถล่มประตูหลังผมแล้ว ไม่รู้แกแกฝันหรือว่าแกคิดจริงอะนะ
ไม่ไม่ใช่ผมว่าฟันทำไมอย่างนี้ ผมแปลกมานะ
เออ
อืม
แล้วทำไมเจ้าถึงฝันว่าได้กันกับข่อย
แล้วแม่เจ้าสิถือรางวัลที่หนึ่ง
อืมอืม
ไอ้ยา
อืมอย่า
เฮ้ย อ่า
เนี่ยคือถือว่าเป็นการแก้แก้แก้
แปลแม่
แก้เคล็ด
เคล็ด อืมอย่างดีรางวัลที่
อืม
แซ่บบ่พี่
หนึ่งถ้าถูกขึ้นมาจริง
ครับ
ๆ เจ้าจะทำอะไร
ฮะ
เจ้าจะ
มาขอเมียเท่านั้นแหล้วเนาะ
อืม
ฮะ
ก็ดูดูด้านข้างนี่มันเหมือนกันเลยเนาะ
เนาะ
เหมือนกันบ่
ก็เหมือนกันสิคนเขามันคนเขาทุกอย่างเหมือนกันดวงเหมือนกันน่ะเนาะเนี่ยภาษาเนาะ
อืม เนาะเท้า
เนาะ เนาะ
เนาะเท้า
อืมแล้วเจ้าอะไรยิ้มคนไหน
อืม
เขามีรักยิ้มไงนี่นะ
กันเกิน
จริง
พี่น้องพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ๆไม่ได้